แต่ผมผมผมอยู่อยู่
แล้วทำไมคุณโอเมก้าไม่เอาคอสโมไปด้วย <chuckles> ผมจะซ่อม
คุณตาย คนตายอยู่อยู่
เอ้าผมจะ
อ้าว
ดึงทำไ
ดึงคุณกัส
ไปดึงทำไม
ม
ผมจะดึงคุณกัสมาดิ
ดึงเพื่อ
คุณกัด
ซ่อมเครื่อง
ผมจะซ่อมเครื่อง
ผมผมรอมันออกมาแล้วพี่โทดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยดึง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 
โอเคโอเค
ดึงไม่ได้ก
ตรงูนี้
ดาวอยู่
ไม่บอกแล้ว
ผมซ่อมอยู่
<chuckles> แคป
เออตามตามตามหมดแล้ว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 ลงไปลงไปลงไป
แคปซูลเต็มเลยอ่ะตรงเนี้ย
ไปกุ้งกุ้งได้เวลาเล่นกุ้ง
มีคอสโมมีกูมีป๊อปปี้มีโรเจอร์มีสแครปมีทิชามีทูเดลแล้ว เล่นมาสี่วันถือว่าคืบหน้าอยู่แล้วนะได้เจ็ดตัวนะ
ครับ ถ้าถ้าผมติดเกมผมก็คงเล่นเล่นได้มากกว่าพี่แหละ
อืม
เอ้ยใส่ของเดินเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดินเร็วขึ้นไหมเนี่ย
โอเมก้าบอกว่าจะจะ เอฟ เค ใช่ปะ
ไม่ ทำไมพี่จะดึงผมไปหาผีไง
ดึงเพื่ออะไรครับ
ทดลองทดลองทดลอง skill ไงครับ
ผมรู้แล้วยังไงพี่ก็ต้องเล่นอย่างนั้น พี่เรารู้จักกันมานานขนาดไหนแล้วพี่ผมไม่รู้ผมเพิ่งตื่นพี่แล้ว
เอ้ ยหลบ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 ผมล่อกุ้งผมล่อกุ้งอยู่หลบไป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 
มันมีไอ้นี่นี่มีเอาไม่ใช่เหรอ
หลบไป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  อันนี้ทำไมกุ้งมันไม่ตามวะเอ้ยใบนี่
มันตามผมไง
อย่าลากมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวดึงตัวดึง
โอ้โหตัวดึงเลยเหรอ่ะ
ตัวดึงเหมือนกันเหรอ อ๋อตัวดึงของ
ใช่ เออมันคือตัวอะไรวะไม่รู้อะจำจำชื่อไม่ได้
อ๋อจีจี้จีจี้
กิกี้เหรอ
อีกอีกอีก
น่า
กีกี้มันเป็นสกอยเดียวกับผู้บ่อยผู้ว่าเป็นสเกิร์ตเอ๊ะ
น่า
มันตามมาละมันตามมาละ
อ๋อนั่นอีกี้แฮะ
โอ้ยไอ้ขโมยของผม
มันอยู่ตรงไหนอีกอะข้างบนเหรอ
เดี๋ยวซ่อมไม่อยู่เครื่องบนซ่อมไม่อยู่รอแป๊บ
ขอวิ่งเล่น
อันนี้ของชินโปอะ
แล้วอีกเครื่อง
อีกเครื่องอยู่ไหนไม่รู้ไม่เห็น ข้างบนก็เหมือนจะไม่เห็นนะ
โอ้นี่คนตายตรงนี้นะ
ไอ้กุ้งอยู่หน้าประตูนะ
กุ้งอยู่หน้าประตู
เฮ้ยตกใจหมด
เตือนแล้วนะว่ากุ้งอยู่หน้าประตู
เฮ้ย
ดึงกุ้งมาด้วยดิ
กุ้งอ่ะ
ดึงกุ้งเฉยๆดึงมาทำไม
<laughs>
ดันดี้เปล่าดันดี้ดันดี้ดันดี้กัน
โอ้ของอย่างนี้แดนดี้เถอะ
จริงจริงจริงดันดี้
ต่อต่อให้ไม่ต้องต่อให้ไม่แดนดี้ผมก็ไม่มีตังค์ซื้ออันไหนเลยครับแม้แต่สิบแปด วิ่งอย่างเดียวเลย
มีที่เสียบเนี่ยไอ้ที่ห้อยห้อยอยู่เนี่ยคือที่เสียบ
มือไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเอ้า
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมหากระจกเองผม
กระจก
เออ
หากระจกเองทุกคนไปทำอย่างอื่นเลย
เออนั่นไงนั่นไงนั่นไงเอาไปเอาไปเลยเนี่
นี่ไง นี่ไงแล้วก็
อ้าวไม่ได้เจอกระจกเจอคอนโมคุณการระวัง
ยอยู่ตรงนี้เนี่ยน้องอยู่ น้องอยู่นี่อ่ะ
ไหนไหนกระจกอยู่ไหน
อยู่กับน้องไว้ก่อนอยู่กับน้องไว้ก่อน
อยู่
เดี๋ยวผมผมผม
แล้วทำไมคุณโอ
คุณคุณ
อยู่อยู่
เมก้าไม่เอาคอสโมไปด้วย
คุณตาย คุณตายอยู่อยู่
ผมจะซ่อมเครื่อง
เอ้าผมจะ
อ้าว
ดึงทำไ
ดึงคุณกัส
ไปดึงทำไม
ม
ผมจะดึงคุณกัสมาดิ
ดึงเพื่อ
คุณกัส
ซ่อมเครื่อง
ผมจะซ่อมเครื่อง
ไม่ไม่
อ้าวห้ามไม่ได้
มันดึงได้แต่คนใช่ไหมดึงผีไม่ได้ใช่ปะ
ไม่
ดึงผีได้ก็โกะดึงผี
ไม่ห้ามไม่ห้าม
ไม่ไม่
ได้ก็ดึงมาหาตัวเองสิครับ
ก็ตัวตัวตี
มันดึงมาหาตัวเองนะ
ไม่ไม่ไม่
น่าสนใจนะ
ไม่
คอสโมฮะ
เหมือน เจ็บฟรี
ไม่ไม่ไม่แย่งซ่อมให้หมด
ทำไม
ไม่ไม่ไม่แยกไม่แยก
คอสโมมันอยู่ไหนวะ
ซ่อมเลย
ไม่แย่ง
ผมหามันไม่เจอ
เออนาฬิกาขึ้นนาฬิกาขึ้นอยู่
เฮ้ย
<laughs> ร้องเลย
ก็ดูดิอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ
เอ้ย โอ้โหพี่ตาย
ทำอะไรกัน เอาไปไหนอะน้องร้องไห้แล้ว
กระจกอยู่ไหน
เอ้ยเดินไปหามันก่อนผมรอคอนโม
อ้าว
เดี๋ยวฮะ
อยู่
อยู่
นี่ไงยืนอยู่
นี่นี่มาอยู่มาอยู่มาอยู่กับมันเดี๋ยวผมล่อคอนโมให้
คอนโมอยู่กับผม
มานี่คอนโมตามแล้วคอนโมตามแล้วหลบไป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 
คุณตายอยู่กับคริสตัลแล้ว
โอ้โหแม่
แล้ว
สเตล
งตาม
research อยู่ตรงไหนบ้าง
ผมกล้าผมหลบพี่อะต้องพี่อะต้องเอามันไปไกลๆจากผม
research อยู่ไหนบ้างอ่ะผมยังเก็บ research ไม่ครบเลย
ไปเลยไปเลยนำไปเลยนำไปเลย
เอ้ยผมยังไม่เจอ research เลย
นี่นะพี่เดินนำผมมันก็ตามผม
เฮ้ยกระจก
ไม่ไม่
สิอ้าว
วิ่งหนี
ไม่
เรียบร้อย
วิ่งหนี
เอ้า
ใครใครทิ้งมันนี่ไงก็บอกอยู่
อ้า
ไม่ใช่
ว
ไม่มีใครทิ้งไม่มีใครทิ้ง
เอาคอสโมคอสโม
ไม่ไม่เวลาทำ quest เสร็จ มัน
อ๋อ quest เสร็จบังคับ
โอ้ย
มันจะร้อง
แตกเหรอ
ใช่ใช่มันจะแตกเลย
ใช่มันจะแตกเลย
อ๋อเออใช่ใช่มันเหมือนเรากำลังจะขึ้นลิฟต์หนีมันแล้วนี่เออเข้าใจละ
โอ้โหโดนไปเลยทีนึง
เอ่อ อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
ผมโดนผมโดนสองเนี่ย
คุณ
ไอตอน
นี่ไง
คุณตาย
ที่ผมดึงโอเมก้าไม่โดนใช่ปะตอนที่
คุณตายแล้ว
ร้อยมาแล้ว
ผมดึงอ่ะ
โดน
คือแบบทำเครื่องเสร็จ
ขอขอว่าอันนี้ไหว้เลย
ขอเลือด
เอาหัวใจเลยไป
ไหว้
ขอเลือด
เลยอ่ะหัวใจ
แบบไหว้กันเลยอะ
ขอเลือด
หัวใจ
นั่นแหละ
โหแบ็คเอาสิบห้าแม่งยากจริงว่ะ
ก็บอกแล้วว่าจะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วนะ
อะไรนะเอเอเชียจะ เอเชียจะเสร็จแล้วเหรอฮะ
จีกันกับคอนโมนะครับตอนนี้
มาไอ้หมายถึงอันเมื่อกี้ไงเครื่อง
มีแก้น
ก็
สุดท้ายอ่ะ
โอ้โห
เออเครื่องสุด โอ้โอ้ผีถ้วยชาผีถ้วยชาอยู่นี่ผีถ้วยชา
อ๋อที ทีแกนอยู่ไหนอะของผม ผมเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ทีแกนขอหน่อยโอเค
คนตายร่างสองคนตายร่าง
อืมซ่อมเลย
ได้แล้ว
สอง
คอนโมอยู่กับผมอยู่นะคอนโมอยู่กับผมอยู่
คนตายร่างสอง
พี่โทพี่มารับคอนโมไป
เก็บ research นิดนึง
โอ้ย สักที
เอ้า
พี่ส้มอยู่ไหนหมดอ่ะไม่เจออะ
อ่าน้ำชาตามผมละ
อยู่อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่กับผมแล้วโอ้โหน่ารักที่สุด
เอาไปเอาไปเลยใครอยากเอาก็เอาไป
อันนี้ อันนี้ไอ้เชี่ย
ไม่
เฮ้ยชิบหาย
ไม่สน
ไม่สนใจผมเลย
แล้วมันเข้ามุม
ตั้นตั้นจะจะเข้าตรงนั้น
เกือบเข้ามุมแล้วโอ้โหเกือบเดินผิด
ป้ายป้าย
แต่ดีเนาะ เกมเขา
แอนดี้เลยครับ
เดี๋ยวสักพักอันอันต่อไปมากล่องปฐมพยาบาล
อดใจไม่ไหวเหรอคะ
มีตังค์หรือเปล่า
เออนั่นดิ
<laughs>
เอ้ยเออแต่ยังไม่เคยได้ใช้ smoke bomb เลยอยากเจอ smoke bomb โอเคลาก่อน
โซวอมมันสตันผีครับ
เก้า นี่ เก้าสิบสี่ บาท
ไม่แต่อยากลองใช้ไง
ไม่ใช่ซื้ออะไรยัง
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
น่า
ไม่ซื้ออะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
คิวก็หมดละ
ไม่ซื้อ ดูเฉย
คิวก็หมดละ คิวก็หมดแล้วน่ะ
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียว
ๆ ดูแต่ตาไง มันไม่ได้ซื้อ
ดูน้องทำหน้าเกลียดแล้วนะ
เป็น โอ
เอ้ย
น่าสงสาร
ขวาร้ายซ้ายดี
ดันดี้จะมาป่ะน่ะ
อ้าวแล้วมาพูดตอนผมไปขวานะ
เฮ้ยทิชชู่ทิชชู่
เฮ้ย
ผมน้ำหน้า อยากขวาไลฟ์ใช้ดีๆนะ
ทิชชู่กับกุ้ง
<laughs> ทิชชู่มีคนรับให้แล้วไง มีคนมาเป็นเพื่อนอยู่
ตรงนี้หนึ่งเครื่อง
ผมซ่อมให้เครื่องหนึ่งแล้วกัน
เอ้ยตัวนี้แบนเดดนะ
แบนเดดใครเอาไหม
เออใครใครเลื่อนไม่เต็มบ้างมีผมคนหนึ่ง
บันเดดขอบันเดดบันเดดขอบันเดดขอผมเป็นตัว
เออเออพี่
ดู
ผมเป็นตัวจุ๊บ
ให้พี่โทไปเลย
ดูฝั่งนู้นตรงข้าม
เหรอพี่พี่โทเป็นตัวจูว
โอ้กุ้ง
ใช่โอ้โห
ใช่ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้ทั้งเกมผมวิ่งล่อให้ถามว่าตัวจุ๊บหรือเปล่าไม่เห็นผมทำ
โอ้โฮ
quest หรือไง
อ๋อ
อีก
สองตัวเลย
อ๋ออ๋อถูกแล้วพี่โทพี่โทตัวจูส่วนผมตัวล่อล่อชิบหายเลยล่อตีน
มีเครื่องหนึ่งเนาะ
<laughs>
อืมผมล่อแล้วล่ออีก แม่งสนใจแต่โอเมก้า
เอ้ย จำได้ตอนนั้นอะ
อา ทิชชู
พี่พี่พี่โดตัดหน้าแต่ว่ามันมันมาหาผมอะ
่
มี item อื่นปะอยากอยากอยากได้
เฮ้ยนี่มัน
item สักนิดนึงอะอีกสองอันจะครบ quest ละ
กลับมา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  เอ้ามันตามมันตามไปดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอให้เดี๋ยวไปรอให้มา
ตามผมตามผมมาแล้วเอาเอ้า
เราเจอแล้วเจอแล้วอีกเครื่องหนึ่งเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ผมผมรอมันออกมาแล้วพี่โทดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยดึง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 
โอเคๆ
ดึงไม่ได้กูดาวอยู่
ตรงนี้
ไม่บอกแล้ว
ผมซ่อมอยู่
<chuckles> แคป
เออตามตามตามผมแล้ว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 ลงไปลงไปลงไป
แคปซูลเต็มเลยอะตรงเนี้ย
โอ้โห
ตรงขวามือนะ แคปซูลขวามือนะ
ตามผมแล้วตามผมแล้ว
มี item สักชิ้นป่ะอยากได้
แคปซูลอีกสองอัน
item สักชิ้นอะ
รอรอเข้ารอเข้าลิฟต์เลยรอเข้าลิฟต์เลย
มีอะไรอะ หัวมุมเลย
ผมจะรีบอยู่
รอแล้ว
จะมี
โคตรไกลเลยแล้ว
รอแล้วรอแล้ว
มีกระป๋อง
stamina ผมไม่มีเลย
กระป๋องเนี่ย
ยืนรอแล้ว ยืนรอหน้าประตูเลย
เขารีบเลยเขารีบเลยเขารีบเลย
โห
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ต่ายตัวผมตัวผมมันยังเรียกร้องความสนใจไม่พอเหรอพี่
ดูก่อน
โอ๊ยกุ้งมาหน้า
โว้โว้โว้
เข้าละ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 ทันอยู่
ลิฟต์
เดี๋ยวคุณกัด
แล้วผมโอ้โหแล้วอยู่โคตรไกลแล้วผมเดินโคตรช้า
อยู่ไหนเนี่ย
ทันเปล่าทันเปล่าทันเปล่า
เอ้ย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอ รอมาซ้ายพอรอมาซ้าย
เฮ้ย
เอออะไร
เฮ้ย โดนไหมอะ?
ไม่รู้
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนครับ อ๋อ
แต่ air horn ได้มา
ไอ้ยขอขอ item ขอ item
เฮ้ยมีแฟร์
ขอ air horn
ขอขอ
โอเค
เฮ้ย อย่าลากมาทางนี้ไปทางนู้น
เอาไบดี้ไปหาอีกคนแล้ว
ไอ้นี่หลุดนะเดี๋ยวผมตามมาให้
เก็บไว้ใจร้าวมาก
เอ้ยใครล่อไปนี่มาฝั่งนี้
ใบนี้มันหลุดใบนี้มันหลุด
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่พี่ต่ายพี่
เอา
อะไร
ต่ายรออยู่
เอามาให้แล้ว
อันนี้เดี๋ยวขอใช้
เอ๊ย
ตกใจหมด
ขอใช้นี่ก่อนขอใช้ขอใช้ก่อนขอใช้ jumper ก่อน
อา โอเค ๆๆ ๆ ๆๆ
ไม่ jumper เก็บไปเลยก็ได้นะผมซ่อมเครื่อง
ๆ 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 โทโทมัสออกมา โทมัส
มานี่
โอเค
เอ้ยเอ้ยไหนไหน jumper อยู่ไหนเดี๋ยวผมผมเอาก็ได้
ไอ้ตรงนั้นไม่ทำไม่ไปแล้วไม่ไป
ไม่ไม่ผมผมทำให้แล้วผมเอาไปทำใส่เครื่องแล้ว
ไม่ โอเคๆ
อ๋อ
ๆ เดี๋ยวทำอีกเครื่องหนึ่ง
โอ้รีบใช้เกินไม่ รอใช้ blackout ก็ได้มั้ง
ปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหมโอเค
มี
ไม่ไม่ไม่อยู่ไกลอยู่ไกลผมล่อไป
เหลือพี่โทแล้วเหลือพี่โท
โหล่อไปสักไกล
ไปได้เวลาแดนดี้ละ เพราะว่าผมจำได้มันหน้าบึ้งแล้ว
โอ้หน้าบึ้ง
ยิ้มชั่วเนี่ยแหละยิ้มชั่ว
เริ่มมาแล้ว
เออแล้วดู item ดิ stopwatch สองอันใครมันจะไปซื้อวะ
ถ้าได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กก็ใช่แหละ ไม่ใช่เพลงกล่อมเด็กดิไอ้นั่นอะ กล่องไขลาน
เองงอมเด็กอะนะ
เมื่อกี้ก็น่าใช่
ยัง
ด้านขวาหนึ่งเครื่อง
มีโอเมก้ามีพก
อ๋อเขา อันนี้ต้องใช้
ตัวกล่องกล่องม่วง
ป๊อปป๊อปโคตรต้องใช้อ่ะ
ตัวกล่องม่วงอยู่
ไม่ใช้ไม่ได้จริงอัน
กล่องกับทีชา
โอ้ยตกใจ
โอ้
แปลว่ายัง
หนึ่งสามเครื่อง
จะไม่มี
เดี๋ยว skill ยั้งเปลือง
เฮ้ยใครยิง
ไม่ไม่มันต้องใช้ skill ครับบังคับ
เอ้ยกอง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 
ออก
กองกองกองรอไอ้ผมปล่อยผมเอ้ยทิชชู่คุณ
เออ กดหยุดหยุด
ระวังระวังระวังไว้นี่ระวัง
ผมผมซ่อมเครื่องนี้นะ
ย้ายย้ายเครื่องแล้วย้ายเครื่องแล้วเออไปทางนู้น
ระวังระวัง
โอ้ยแล้วมีทิชชู่โอ้ชิตแล้วกล่องตาม
ไปทางนู้น
โอ้ย
แล้วทิชชู่ตามแล้วผมแม่งโคตรตัวล่อไง ระวังระวังระวัง
รู้แล้วรู้แล้วกดแล้วกด speed แล้ว อะไรเราเลยจะมายิง
ไม่ต้องห่วงรออยู่รออยู่โอ้ตกใจอีกแล้ว โอ้
ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
อยากร้องไห้ ขอพักหน่อยได้ไหม
ทิชชู่เอา ทิชชู่ไปเอาทิชชู่ไป
ใช้หน่อยก็ได้ โอ้โหแล้วแม่งตามยาวเลย
เดี๋ยวรอฝั่งลิปปอม ทิชชู่ทิชชู่ โอเคโอเคโอเคหลบโอเมก้าหลบไปโอเมก้าหลบไปอย่าเพิ่งมาฝั่งนี้ผมล่อฝั่งลิปปอมนะ
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว เครื่องนี้
เสร็จแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้เสียดายว่ะแดดดี้ยังไม่มา เออทีมเราซ่อมเครื่องเร็วกันสามคนนะ
ตัวล่อตัวเดียวก็เหลือๆเนี่ย
ไม่ของพี่มันตัวจูไงของผมมันตัวล่อแบบล่อล่ออย่างเดียวอะหนีไม่ได้อะ
ยังไม่มา
มีเทปอยู่ตรง
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
วะกุ้งกุ้งอยู่ไหนอะคุณตาหลบคุณตาหลบ
กุ้ง กุ้งอยู่ด้านเดี๋ยวซ้ายเจอกุ้ง
กุ้งอยู่นู่นกุ้งอยู่นู่นกุ้งอยู่นู่น
โอ้ย
โอ้ยกล่อง
อีกเครื่องนึงอยู่ไหนอ่ะ
เครื่องห้าอยู่ฝั่งลิปปอมเครื่องห้าอยู่
โอ้ ยชีวิต
เครื่องห้าอยู่ฝั่งลิปปอม
ไอ้กุ้งกุ้ง
เข้าไปทำเลยเข้าไปทำเลยเข้าไปทำเลย
ไหนเครื่องห้าอยู่ไหนนะ ไหว
ฝั่งลิปปอม
นี่ไง
เปล่าไหวเปล่า
ฝั่งลิปปอม
คุณกัดไปทำแล้วอะ
เซียไหวเปล่าเอเชียไหวเปล่า
เออกล่องข้างหลังมันเลยเลยเลย
อยู่ไหนวะ
แต่ผมจะวิ่งทันไหมในยอีกเรื่อง
อ๋อ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บรอแล้วรอแล้วรอแล้วโอ้ยเจ็บ
เอากุ้ง เป็นกุ้งอีกเออ
เจ็บ
แต่เมื่อกี้พี่ดึงแล้วผมโดนกล่องตีนะพี่ผม
โดนกล่องตี
โอ้บรรจงดึงแล้วไม่ต้องกลัวไว้ใจผมดิ
เดี๋ยว แต่แต่ว่าช้าไปนิดนึงผมโดนตีไปแล้ว
อ๋อมีคนซ่อมแล้วโอเค
เอ้า
โอ้ตกใจ
เออได้ได้ผมออกได้ผมออกได้
นี่เก็บเลยเนี่ยแคปซูล
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ออกแล้วนะผมเร็ว
สามอันอะพร้อม
เข้าไปเลยเข้าไป
ผมเร็วหัวใจ
งัดเลย
เลยเข้าไปเลย
ได้แล้วผมผมต้องออกแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาสักทีเถอะ
Don't make me angry
ว่าเราอาจจะได้เจอ อาจจะนะ
ชั้นที่เก้าต่อเลขสวย
ไม่มันเว้นไอ้นี่
<chuckles>
ยังยังไม่เจอ
อันนี้แคปซูลสองอันนะ นี่
นี่
ขออนุญาตเก็บ
อะไรอ่ะ
คุณถ่ายกับแกมาเกี่ยวกัน
ช็อกโกแลต
โรเจอร์ระวังแคปซูลปลอมนะครับ
โอเค
โอเคครับ
รับแซบ
แต่กดหนึ่งครั้งแล้วก็วิ่งออกมาเพื่อให้
มีสองเครื่อง
เราได้ค่า
โอ้ตัวนี้สามเครื่องเลยเหรอ
คาริเซอร์
หมึกอะ
ใช่ใช่
นี่เจอแล้วโรโรเจอร์อยู่นี่โรเจอร์อยู่
ไอดูแลน
โอ้ตรงกลางสามเครื่องเลย
นี่เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวผมผมหยิบแล้วนะผมหยิบแล้วนะออกนะ
ไปหาอีกสองเครื่องที่เหลือก็ได้ค่ะที่ที่
เป็นเด็ด เจอ
ออกแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ไหน
ออกแล้วออกแล้วออกได้อยู่
เป็นเด็ดตรง
โอเคโอเคนั้นเขาน่าจะเครื่องที่ห้า
แบนเดดยังอยู่อยู่เลย
เป็นเด็ดยังอยู่อะ
ไปไปเอาอยู่ไปเอาอยู่
ตรงนี้เลย
ตรงไหนอะ
สีฟ้านี่
ไหนอะ
เอา
นี่สีฟ้า
เอา
อ๋อเจอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สนใจบินนี่เฉย
ไปอยู่ตรงลิฟต์ปลอมนะ
สนใจไบนี่เฉย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เข้าแล้วมาเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ดึงอะไรไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มือลั่นมือลั่นมือลั่น
<chuckles>
เออพี่ลานไปเอง เออเอ้ยเอาจริง skill ก็ไม่แย่นะถ้าเจอ blackout อะ skill ผมจะได้เหลือสี่สิบอะแต่ว่าพวกแล้วแต่ทุกคนอะ
ผมก็ได้หมดอยู่แล้ว ผมไม่มี skill อะดิ
ไป
เอาเลยอันนี้
ผม ผม skill ผมสี่ห้าวิไงลดลงห้าวิมันก็ชื่นใจขึ้นเยอะหน่อย back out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  ขอเถอะว่ายละสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ตัวเฮียสิบ
เพื่อนผมยากพอกัน
แอส
เฮ้ย
อุ้ย
โท
อ่า
confuse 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 confuse
มาแล้ว
ด้านซ้าย
นู่นนู่น
มาแล้ว
ซ้ายเนี่ยซ้าย
นู่นนู่นตัวนู้น
มา
หนึ่งเครื่องขวา
แอตโตเหรอ
แล้ว
ขวาหนึ่งเครื่อง
เอ้ยใช่ใช่ใช่
ซ้าย
อ๋อ
ไม่ใช่ <laughs>
ใช่ใช่
แดนดี้
มาแล้วแดนดี้มาแล้ว
มีสองตัวเลยมีเชลลี่ด้วยครับ
โอ้ตัวนู้นด้วย
เป็นตัวอะไรเยอะ
ไหนวะ
มีเชลลี่
แยะเลย
มีเชลลี่ด้วยมีเชลลี่ด้วยมีเชลลี่ด้วย
โหแล้วผมแม่งสายขยันล่อซะด้วยผมผม
มีเชลลี่มีเชลลี่
ตอนนี้ผมขออนุญาตอยู่ในโหมดหนีนะทุกคนผมสู้ไม่ไหวจริง สู้ๆนะครับ
เอ้ยทางตันเรียบร้อยครับหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งเลย
หาเครื่องก่อนแล้วกัน
ผมล่อเชลลี่อยู่ครับตัวหมา
เอ้าสวยแล้วผมกดออกมาได้ตอนเครื่องมันเต็ม
เฮ้ย
ตายเลยโอ้โห
โอ้ยใครล่ออีนี่มา
มัน
เอาหลุดหลุด
เอ้ ยมัน ห้องตันน่ะมันออกไม่ได้
โอ้ย
แล้วอยู่ในไอ้นี่เลยอ่
ตกใจ
ไหวไหม
ะ
โดนทีเราตายเลยเหรอ
อ๋อแล้ว
ตายเลยไม่ทำอะไรเลย
เจอไอ้ดอกไอ้ดอกไม้ต้นที่จะตายครับดอกไม้ที่จะตาย
แดนดี้นี่ตายเลยทีเดียว
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันอ๋อตกใจนึกว่าโดน
ตายเลยอ่ะแบบคือแบบอยู่ในหลืบ
นึกว่าโดนดันดี้ไล่ตามต่อ
กดก็ออกไม่ได้
โอ้ย โอเคสแตมหมดพอดีก็ขอพักก่อนนะโอ้
โอเค วิ่งหนีแล้ว
เอ้ยได้ candy stealth โอ้โหผมมึงเห็นประโยชน์ของ stealth candy ก็วันเนี้ยแหละ แม่งขยันตามเหลือเกิน เอ้ยดันดี้เข้ามาในห้องผมนะรีบทำเลยนะ
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำมันที่มันอยู่ในหลืบให้
เฮ้ย ถามจริง ถามจริง
มันมีเนี่ยลืมลืมสองเครื่องเลยอยู่เอาสักเครื่องหนึ่งก่อน
โอเคโอเค แดนดี้ออกจากผมแล้วนะ
เดี๋ยวผม อีกฝั่งหนึ่งผมทำอีกฝั่งหนึ่งให้แต่พร้อม
ไอ้
โอเค
กันนะ
อ๋อเอ้าไม่ทันนะ
confuse คืออะไรวะ
ปกกดปล่อยไม่ทัน
เออใครตายอ่ะ
โอเค
ผมเจอทางตัน
อ่าเจอทางตัน
อ๋อโอเคลาก่อน
<chuckles>
อันท้ายผมปั่นให้
โอเค
อยู่ในหลืบ
เนี่ยแหละตายเครื่องนี้แหละโทรมา
นี่
โอ้เครื่องนี้อยู่เลย
ตายเครื่องนี้แหละ
งั้นผมผมไปรอหน้า
ไปรอแถวลิฟต์เลยก็ได้ครับ
ตาย
ผมผมไปรอหน้า
รอเลย
อ่ารอ
ลิฟต์นะตัวผมมันรอรอเก่งเกิน
รอได้เลย
โอ้แย่ตายมุมเนี้ย
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
หรือให้เป็นรอบปะล่ะถ้าคิดว่าไหวอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไหวไหวไหวผมไหว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมไหวผมไหว
ได้อยู่ เอ้ยระวัง
แดนดี้วิ่งไปอยู่นะ ไหวเปล่าไหวเปล่า
ทัน
ดันดีไม่เข้าไปเครื่องไหวไหวไหว
ไปเลย
คุณตายอยู่นะโอเค
ไหวนะ
ตรงที่นี้แหละ
โอเคเหลือสามไป
เข้าเลย
แต่ขอร้องเถอะแบ็คเอาเถอะผมจะได้มีประโยชน์สักที โอ้ย
โอ้เจอ
ในแดงแดงเดินอยู่นะ
ไปนี่ โอเคไป
จัดการไปนี่ฮะขอรอบไปนี่ฮะ
โอเมก้าร่างสอง
ใครมาเอ่ย
แต่ไม่เจอมันเลยอ่ะมันไม่สนใจผมอ่ะ
โอ้ยกดผิดกดผิดโอ้ย
อ้าวตุตีที
พี่ตาพี่อยากเจ็บปะเอ็มพี่โทอยากเจ็บปะ
มาดิ
ไอ้
<chuckles> เอาเลย
พูดเหมือนจะ
มาดิ
เหรอ
ท้าต่อยเลยอ่ะ
จะเก็บเลยเหรอมาแล้วโทมัสโทมัส โอเมก้าร่างสอง
ถ้าถ้ายาออกมาผมค่อยแม่แดนดี้แล้วนะ
เจอแบนเดตก็ซื้อเลย
เออ หรือกล่องยาได้ก็ดี โอ้แบ็คเอาไม่ออกอ่ะโอ้ พี่โทก็ขยันดึงจังเลย
ดึงมาทำ quest ไง
มีตัวแล้ว
โอ้ยชีวิต
เออเป็นเหมือนจะเป็นแอสโตป่ะครับไม่ก็อะไรอย่าง ไม่ใช่แอสโตดิตัวอะไรวะใหญ่ๆอ่ะผมลืมชื่อมันว่ะ
ตัวนี้ไม่เคยเจอเลย
ไอ
สกัชหรือเปล่า
หมาปะ ไม่ใช่หมาเลย
อ่
หมาก็
โอ้ย
า
ไม่ใช่อ่ะ
ที่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ
วางพื้นป่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะสตรอเบอรี่อ่ะ
วางพื้นแล้ว
สตรอ
สตรอเบอรี่
สโลว์เหรอ
เบอรี่สตรอเบอรี่กลายพันธุ์
ใช่ใช่
ซ่อมอยู่นะ
โอเค ทิทิชา
ต้องกดผมต้องกด stealth วะเนี่ย
มีทิชา
โอเคต้อง โอ้ย
อ้าวตายเลย โอเคเสร็จปั่นพลาดพอดี มันตันตรงนี้ จู่ ลูกอมนะ
เออ
เออทีหนึ่งไม่เป็นไร
โดนใครตีครับ
กี่ดูกดตัวฟินตี
ตีตอนระหว่างที่ดึงหรือว่าผมดึงช้าไป
ตอนตอนดึงพอดีระหว่างดึงพอดี
ตาม โอ้
เดี๋ยวมาแบ็กเอา
โอ้โห
เราแบ็กเอาชอบมาตอนแบบโอยกาตายก่อน <laughs> ชั้นหนึ่งตลอด
<chuckles>
<laughs>
ร้องหาแบ็คเอาท์มาตั้งนานไม่มา <chuckles>
อ่าบล็อกเช่นตัวหนึ่ง
บล็อกเช่นหนึ่งตัวโอเค
เฮ้ย
คอสโมเนี่ย
คอนโมคอนโม
อันนี้มันตัน
เชียร์ทางตัดได้โอ้โห โอ้โหโดน
เอามีที่
เฮ้ย คุณตาตัวปลอม
ต้องฟอ อ๋อในนี้ก็มีอีก <laughs> เดี๋ยวชื่อ คิวก่อนเลย ซื้อหัวใจก่อน
ไม่ได้ทำ quest หรอกวันนี้
เรา
อ๋อ
คุยทำไม่ได้ เยอะเกินทำคุยไม่ได้
Yalu, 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 yal, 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 yalu, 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 yal, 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 yalu, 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 yal, yal.